สวัสดีครับคุณผู้ชม ภาพชีวิตในวันนี้ จะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับ Drift Trike กีฬาเอ็กซ์ตรีมแนวใหม่ ที่กำลังได้รับความนิยมในขณะนี้
เออมันเป็นกีฬาประเภทใหม่แล้วก็มันมันสนุกอะครับ
ชอบการเหวี่ยงการ drift การสไลด์อย่างเงี้ยครับ
หลาย ๆ สไตล์ มาเร็วๆ ลงเร็วลีลา
Drift Trike คืออะไรครับ
Drift Trike ก็คือเป็นกีฬา extreme ชนิดหนึ่งนะครับ ต้นกำเนิดก็มาจาก สมัยเด็กน้อยเราเล่นกันเล่นรถกันสามล้อ ทั่วไปเด็กน้อยนี้ แล้วเราก็มาเกิดไอเดียขึ้นมา มีการวิวัฒนาการ เพิ่มขึ้นให้ผู้ใหญ่ได้สามารถได้เล่นได้ ถ้ายกตัวอย่างก็คือเหมือนชาวดอยครับ เอารถไม้ ทำเป็นล้อเลื่อน ไหลลงมาบนเขา สำหรับคนที่เริ่มจะเล่น Drift Trike นะครับ ก็มีอยู่อย่าง ก็คือว่าเราต้องเตรียมพร้อมร่างกายแล้วก็รถ รถเราต้องสมบูรณ์พอ อ่า รถไม่จำเป็นต้องราคาแพงมากนะครับเราสามารถ เอานำจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ มา ดัดแปลง เพื่อจะให้ได้ตามที่แบบที่ต้องการก็คือรถคันนี้ครับ ล้อหน้าก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นล้อ บี เอ็ม เอ็กซ์ ธรรมดา ส่วนเรื่องโครงก็มาดัดแปลงเอาโครงจักรยานเดิมก็ได้ครับเราสามารถซื้อได้ตามท้องตลาดหรือว่า หาของเก่าที่เราไม่ได้ใช้แล้ว จะได้ประหยัดต้นทุนด้วยครับ ส่วนหนึ่งก็ มีล้อล้อหลังนี่ควรจะเป็นล้อยางที่ว่าเราสามารถเอาสวม พี วี ซี หรือว่าท่อ พี อี นะครับ ให้มัน มีการ พื้นพื้นผิวอ่ะจะได้ จะลื่นนะครับเพื่อให้เพื่อให้สัมผัสกับถนนแล้วมันลื่น
ใช่เนี่ยมันมีขายแบบสำเร็จไหมครับสำเร็จแบบว่าไปหาซื้อได้เลยอะไรเงี้ย
ตามท้องตลาดตอนนี้ยังไม่มีใครทำแล้วก็ทำขายซึ่งผมอ่ะเมื่อเล่น Drift Trike ครั้งเนี้ยครั้งแรกก็คือดัดแปลงเองทำเองโดยหาวัตถุดิบจากร้านขายขายของเก่า มาประดิษฐ์แล้วก็ให้มันได้ตามแบบที่ที่เราต้องการ
ต้นทุนของรถ Drift Trike คันหนึ่งเนี่ยพอจะประมาณให้ผมฟังคร่าวๆได้ไหมว่ามันใช้เงินประมาณกี่บาท
ต้นทุนน่ะก็ประมาณหลัก หลักพันครับประมาณสัก สามพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน แล้วแต่ว่าเราจะใช้อุปกรณ์ที่ดีไหม อาจจะเป็นแต่งเสริมเติมล้ออะไรเงี้ยให้มันดีแข็งแรงมากขึ้นแต่หลักๆเลย สามพันห้าร้อย นี่ก็โอเคแล้วครับ เล่นได้เลย ในการเล่น Drift Trike การแต่งตัวก็ต้องให้ทะมัดทะแมง อ่ารองเท้าก็เป็นรองเท้าผ้าใบ นะครับ เราต้องมีการ safety ในการเล่นแต่ละครั้ง หนึ่งเลยเราต้อง นี่ครับหมวกกันน็อก หมวกกันน็อกเราก็ต้องทั่วไป จะเป็นหมวกกันน็อกขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าหมวกกันน็อกจักรยานอะไรก็แล้วแต่ ตัวนี้เราต้องใส่ทุกครั้งเพื่อ กัน safety อาจจะมีอุบัติเหตุขึ้นมาได้ เราก็ต้องป้องกันไว้หนึ่งเลยหมวกกันน็อกนะฮะ สองเรามีถุงมือ ถุงมือนี่เรากันไว้ว่า สมมติเกิดอุบัติเหตุเหมือนกัน ไปเท้าโดนหินโดน ดินอะไรต่างๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันมันช่วยช่วยในการกระชับมือได้อีกอย่างหนึ่ง
อันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับผม
เติมลมครับ กำลังจะเดินทางไปเล่น Drift Trike กัน ก็มีเช็ครถกันบ้างครับ
การเติมลมของ Drift Trike นี่มันต่างจากการเติมลมอย่างอื่นๆไหมครับ
ก็ไม่ครับเราเราเติมลมให้มัน มันเต็มที่ครับ เพื่อให้ล้อ ล้อ พี วี ซี ครับ มันตึงกับหน้าสัมผัสกับผิวยางครับ
อ๋อก็คือเติมแบบ ให้มันตึงที่สุดอย่างเงี้ยนะครับ
ตึงที่สุดครับ
อ๋อเวลาเล่นไปนี่เคยมีอุบัติเหตุแบบล้อแตกอะไรไหมครับ
ก็มีครับ ถ้ายางไม่ดีครับ ยางมันเสื่อมสภาพแล้ว
อ๋ออันตรายมีครับช่วงแบบที่ใหญ่มาเร็วๆแล้วแบบเอารถไม่อยู่อะครับความมีความบ้างข้างทางครับลงข้างทางเลย
ผมกับสมาชิก Drift Trike Korat กำลังออกเดินทาง หาเนินลงเขา ที่ชันพอเหมาะ มีทางโค้งได้ระดับ เพื่อที่จะนำเจ้าสามล้อเล็กคันนี้ ไถลได้อย่างมั่นใจ ตามมากับพวกเราเลยครับ
ลงไปนี่ก็คือว่ามันจะมีพื้นที่ยาวเท่าไหร่ครับถ้าลงไปจนถึงสุดเลย
ก็ประมาณสัก สองกิโล
มันมันอันตรายไหมครับดูแล้ว
เอ้าอันตรายสิมันลงข้างล่าง <laughs> ทำไมจะไม่อันตราย มาก็ต้องระวัง เพราะว่ามันเป็นยังไงมันส่ายไป ทั่วถนนเลย
ความยากของมันก็คือแบบเวลาลงมาเยอะเจอทางที่แบบมันไม่เรียบไม่นั่นนะครับหินเยอะอะไรเงี้ยเป็นหลุมเป็นบ่อที่เงี้ยครับ แล้วเราต้องแบบมาคอยหลบคอยอะไรแล้วแบบมันแบบ
สำหรับ Drift Trike Korat นี่ก็คือเคยเจออุบัติเหตุอะไรร้ายแรงอะไรไหมครับ
ก็มีบ้างครับพวกพี่ๆเขาที่หัวหัวแตกครับ เข้าเข้าโค้งแล้วหัวแตกคิ้วแตกอะไรอย่างเงี้ยครับ ศอกถลอกประมาณเนี้ยครับแต่ยังไม่มีพวกกระดูกหักอะไรพวกนี้ไม่มีครับ อาจจะมีกิ้งบ้างครับอาทิตย์ที่แล้วก็ที่ก่อนก็มีกิ้งอยู่ครับ
ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นนั้น ผมต้องขอย้ำกันอีกครั้งว่า Drift Trike เป็นกีฬาที่เหมาะแก่การเล่นเป็นหมู่คณะ เพื่อที่จะคอยช่วยเหลือกัน และอันตราย อาจเกิดขึ้นได้ ถ้าประมาท และขาดการวางแผนที่ดี
เห็นเล่น Drift Trike กันนี่ก็คือว่ามันสร้างความเดือดร้อนให้กับคนสัญจรถนนคนอื่นไหมครับ
อ๋อไม่มีพี่ผมก็จะหาเล่นสถานที่ที่มันปลอดภัยแล้วก็ไม่ค่อยมีรถครับจริงๆแล้วพวกผมที่ไปกันเนี่ยครับไปดูสถานที่แล้วก็รู้แล้วว่าสถานที่เนี่ยไม่ค่อยมีรถ พวกผมก็จะไปเล่นกัน ก็จะมีความเดือดร้อนน้อยมากครับ เขาจะมีรถผ่านมาแต่ว่าผมก็ส่วนมากแล้วพวกผมจะ หลบให้รถ เราจะมี staff บอกนะพี่ผมจะมี staff บอกว่า อ่าทางลงทางขึ้นเนี่ยจะมีการสื่อสารกันนะครับที่ที่ผ่านผ่านมาจะไม่มีอันตรายนะครับไม่มีการอะไรที่เกิดขึ้นร้ายแรงนะครับ
คอมพามาก็มากับทุกอาทิตย์ครับครั้งแรกครับให้พาไหลลงก่อน แล้วที่สองเนี่ยเริ่มให้บังคับการทรงตัว ของรถครับ
เคล็ดลับของการ drift นี่มันอยู่ที่อะไรครับ
อยู่ตรงเอวครับบิด ตรงเอวครับต้องแบบ
ใช่ใช่มันบิดเอว
การบิดเอวการบังคับของแฮนด์นะครับไปมาแรกๆเลยเราไม่ให้ลงเขาหรอกครับก็ให้ลองเล่นกับพื้นราบเรียบๆไปก่อน ลองบิดรถดูว่ามันจะแบบ ในสไตล์ไหนไปทางไหนเพราะว่าคนเล่นแต่ละคนให้มาสอนกันก็แบบต่างต่างสไตล์อะครับมันก็แบบมันไม่เหมือนกัน พี่บอยต้อง ฝึกในการไถ เนี่ยเพื่อว่าเพราะว่ารถอะล้อมันใหญ่กว้าง ไถยังไงที่ว่ามันจะไม่เกิดการเสียดสีกับล้อ ล้อ ไถเราค่อยๆนั่งนั่งนั่งนี่ ใช่
เฮ้ยนั่งไงวะ
ไถก่อน
เออว่ะพี่
ได้อารมณ์ไหมพี่
ฮะ
ได้อารมณ์ไหม
ได้ไหม
ได้อารมณ์ไหม
แต่ลมอยู่
อารมณ์ในการ drift เลยพี่พี่เออเฮ้ยเลยมัน
เออมันแปลกนะมันไม่ต้องใช้เบรกอะ
ใช่ไง
ก็แรกๆก็ยากนะครับแต่พอเล่นจนชินฝึกบ่อยๆมันก็ เหมือนกับ ทำรถให้เป็นหนึ่งเดียวกับตัวเราอะครับในการเล่นเดี๋ยวน้องก็ทำให้ดูครับบิดลงบิดแฮนด์ใช้เอวในการช่วยการสไลด์การ control รถ แล้วก็พอน้องเขาเป็นก็ค่อยขยับไปว่าลงเขาแล้ว ต้องตามพวกพี่เขายังไงเลี้ยงเบรกเบรกตอนไหนอะไรยังไง เลี้ยงเบรกไงเพื่อว่าให้มันอยู่ในลายของเขาไม่ไปข้างทางไม่ไปตกขอบทางจะได้ลดอุบัติเหตุกับความอันตรายลงไปมาลงเขาตามลงมาอย่างมาเร็วเกินไปก็เลี้ยงเบรกนิดนึงกำสักหน่อยประมาณนี้ครับ
ครับอย่างที่เห็นเนี่ยครับน้องๆเขาที่เล่นกันเนี่ยก็คือว่าเป็นทักษะในการเลี้ยงรถทรงตัวรถหรือ balance รถนะครับ โดยใช้ แรงโน้มถ่วงของตัวคนเนี่ยครับ
อันนี้ก็คือความจริงก็คือมันไม่ต้องเล่นบนเขาอะไรหรอครับ
อ่าจริงๆแล้วก็ไม่ไม่ไม่จำเป็นครับคือว่าเราถ้ามี park หรือว่ามีสวนออกกำลังกายอย่างที่เห็นเนี่ยฮะ ทางน้องๆกลุ่ม บี เอ็ม เอ็กซ์ มาเล่นหรือว่าอะไรเงี้ยครับเราก็ สามารถมาเล่นได้แต่เหนื่อยตรงที่ว่าเราต้องเข็น ออกกำลังกายกันพอสมควร
อย่างนี้คือเรียกอะไรครับเมื่อกี้
หมุนสามร้อยหกสิบองศาครับก็คือว่า ใช้เหวี่ยงตัวขึ้นมาอันนี้เราเราเล่นในแรมได้เลยกับรถ นี่เป็นเอียงข้าง balance ตัวเองครับ ขั้นตอนในการ drift นะครับหลักการ drift นะครับก็ถ้าเกิดเราจะ drift ด้านซ้ายสมมุติว่าเราจะเลี้ยวโค้งข้างซ้าย เราก็ อี แอล ตัวหรือว่าใช้แรง แรงสะโพกเราเนี่ย ดันไปทางด้านขวาเพื่อให้ท้ายนั่นน่ะปัดไปทางด้านขวาเข้าโค้งเหมือนสไตล์รถยนต์ drift นะฮะ
อ๋อคือคือว่าล้อมันจะหักมันจะปัดไปทางทิศทางตรงข้ามกับที่เราหันแฮนด์ไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ่านี่ครับนี่คือน้องแจ็คคือสไลด์บิดตัวปุ๊บก็เป็น drift ไป drift มา แต่ต้องใช้ความเร็ว ยิ่งความเร็วสูงสุดเท่าไหร่ก็ยิ่ง ยิ่งทำให้ความหวาดเสียวและความมันมากขึ้นเท่านั้น
ภาพชีวิต เต็มเปี่ยมไปด้วยความคิด สารคดีแห่งชีวิต เป็นไปตามลิขิต ของเราเอง ภาพชีวิต เต็มเปี่ยมไปด้วยความคิด สารคดีแห่งชีวิต เป็นไปตามลิขิต ของเราเอง
ที่เห็นเท่เล่นให้ดูเมื่อกี้นี่คืออะไรครับ
มันเป็นกีฬา stunt นะครับ ที่แบบก็เพิ่งเข้ามาในไทยได้ประมาณสามปีแล้วครับผม
รถมอเตอร์ไซค์
ใช่ครับรถมอเตอร์ไซค์โชว์แบบผาดโผนอะไรประมาณนี้ครับ
มอเตอร์ เท่นี่ก็คือเล่น extreme กี่ประเภทบ้างครับที่เคยเล่นมา
ก็เล่นสองประเภทครับเล่น stunt กับ drift trike นี่นะครับผมที่เป็นกีฬา extreme
อ๋องั้นงั้นความแตกต่างนะครับ เสน่ห์ของสองอย่างนี้มันต่างกันยังไง
ก็ถ้าเป็นเสน่ห์ของ drift trike นะครับเราเล่นแล้วเราสนุกครับเพลินได้เสียวได้อะไรแบบ มันก็สามารถเล่นท่าเล่นอะไรได้ยกล้อข้างเดียวได้ตะแคงได้อะไรได้ ทำสามร้อยหกสิบองศาได้หมุนได้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ได้มันได้เสียวเหมือนกัน
อ๋อเท่จะบอกว่ามันก็ทำท่าได้มากกว่าที่คิดเราคิดเหรอ
ใช่ครับเราไม่ได้แค่ drift ลงเฉยๆครับผม เราสามารถใส่ท่าใส่อะไรไปด้วยได้ครับ
ผมตัดสินใจมาปีกว่าเหมือนกันกว่าจะได้เล่น Drift Trike ทำใจนานเหมือนกันเพราะว่าผมไม่มีรถส่วนตัวที่จะขับไปออกไปเล่นนะครับ
ที่จะพาเรา ไปไปที่เขา
ใช่ครับ ไปที่เขาไปที่ที่ต่างๆเนี่ยครับพอดีมารู้จักเอมารู้จักเพื่อนๆรู้จัก น้องๆมารวมกลุ่มแล้วก็ได้ไปเล่น
คิดว่าอย่างโคราชนี่คือสามารถที่จะจัดแบบสนามแข่ง drift trike ได้ไหมครับ
โหได้เลยครับได้เลยครับเพราะว่าโคราชเราเนี่ยมีสถานที่ เล่นเยอะครับ มีหลายที่หลักๆก็คือเขาใหญ่แล้วก็วังน้ำเขียวนะครับ แล้วก็ที่ต่างๆอีกหลายหลายหลายที่แล้วครับที่จะจะจัดแข่งได้ครับ
มันได้ทั้งเพื่อน ได้ทั้งมิตรภาพ ความสามัคคี แล้วก็ได้การออกกำลังกายที่ดีครับ แล้วก็ห่างไกลยาเสพติด
Drift Trike นะครับก็มันมันเล่นมาจากต่างประเทศเนี่ยมานานแล้วเหมือนกัน ถ้าถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยก็เพิ่งมาเล่นกันนะครับเป็นกีฬาที่ ปลอดภัยครับไม่ ไม่อันตรายอย่างที่ที่เห็นกันนะฮะ ทั้งกลุ่มน้องๆทั้งสองคนนี้ก็เป็นเป็นเยาวชนกลุ่มหนึ่งที่สนใจนะครับ ผมก็เลยพาน้องๆเข้าไปเล่นเหมือนกัน อีกส่วนหนึ่งก็ได้ไปท่องเที่ยวแล้วก็ได้ไปในทางเชิงอนุรักษ์ ว่าสถานที่นี้มันยังมีอยู่ การเล่นพวกนี้มันอาจจะเล่นลงเนินลงเขา ถ้าเกิดว่าตามรีสอร์ทมีสถานที่ ที่เอื้ออำนวย มันอาจจะเป็น สถานที่บริการให้กับนักท่องเที่ยวหรือชาวท่องเที่ยวต่างชาติ หลั่งไหลกันเข้ามา
เข้ามาเที่ยว
เข้ามาเที่ยวกันได้ครับ
เข้ามาเที่ยวมาชม
ส่วนหนึ่ง มาชมธรรมชาติชม สิ่งแวดล้อมของเมืองไทย
อ่ามันไม่อันตรายเหมือนเหมือนจักรเอ่อจักรยานดาวฮิลครับ ไม่อันตราย แล้วมันจะสนุกกว่า
เราไปเลือกกีฬา extreme ประเภทอื่นที่แบบว่า อย่างจักรยานอย่างเงี้ยอยากจะปั่นตรงไหนก็ปั่นได้อะไรเงี้ยมันจะไม่ดีกว่า Drift Trike เหรอ
อ๋อมันคนละอรรถรสกันนะครับ ความคนละอรรถรสกันความสนุกก็ต่างกัน กับสิ่งที่เราได้มันก็ต่างกันนะครับแต่สิ่งที่ได้เหมือนเหมือนกันก็คือพวกมิตรภาพครับความสนุกสนาน เพื่อนพี่น้อง
อ่ามารวมกลุ่มกันนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีรถก่อนก็ได้ครับมามามาเข้ากลุ่มแล้วก็มาเล่นกับพวกผมได้นะครับ ยินดีที่จะสอนยินดีที่จะบอกก็ ยินดีที่จะให้รถ ยืมเล่นนะครับ
ฝาก Facebook นะครับถ้าเกิดใครอยากเข้าไปก็คือกลุ่ม Drift Trike Korat นะครับ เข้าไป enjoy หรือว่าเข้าไปพูดคุยปรึกษา ว่าจะเล่นยังไงมีเทคนิคยังไงในการเล่น เราสามารถ มาแชร์ความรู้หรือว่ามีไอเดียใหม่ๆหรือว่าสถานที่ใหม่ๆ ให้เราไปทดลองหรือว่าเราไปเล่นได้โดยที่ไม่เกิดอุบัติเหตุ หรือว่ารบกวนทางชุมชนชาวบ้าน ที่ดีก็แนะนำและติเตียนกันมาได้ครับ
จากการที่ผมได้มีโอกาสติดตามเหล่าสมาชิก Drift Trike Korat มาตลอดทั้งวัน ผมมั่นใจว่า กีฬาเอ็กซ์ตรีมที่เรียกว่า Drift Trike นี้ สนุกและมันมาก และหวังว่าอีกไม่นาน Drift Trike จะได้รับความสนใจ ในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบกีฬาแนวผาดโผนเช่นนี้ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Never knew what's coming. Forever fascinated. Hope you don't stop running. Because I'll always be waiting. You are my cinema. I could watch you forever.